ก็ได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนใน TikTok นะครับบอกว่าอยากให้ทำโปรแกรมคำนวณค่าใช้จ่ายก่อสร้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำเลยนะครับสำหรับตัว prompt ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็คือผมจะให้ AI เขาเขียน prompt นะครับ เพิ่มเติมจากคอมเมนต์ที่เพื่อนได้คอมเมนต์มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา prompt ตัวนี้เนี่ยไปใส่ไว้ใน Gemini แล้วก็เดี๋ยวจะเชื่อมต่อตัวฐานข้อมูลนะครับกับ Firebase เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Gemini ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะโยนตัวคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มา
คลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาลองทำตัวเว็บแอปสำ
เอาไป ใส่ไว้ใน Gemini เลย ทีนี้ผมก็จะบอกเขาแบบเพิ่มเติมไปนะครับ ว่าอยากจะทำอะไรนะครับ ผมก็จะบอกว่าต้องการสร้างเว็บแอปแบบไฟล์เดียว แล้วก็ โอเค ผมก็จะใช้ prompt เริ่มต้นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า prompt ขั้นสูงที่ AI เขียนให้นะมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ prompt คำสั่งขั้นสูงที่ AI เขาเขียนให้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะ Copy prompt ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางในช่องแชทเลยนะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาเลือกตรงเครื่องมือนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Canvas นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน้าตาตัวเว็บของเราก่อนนะครับ ว่ามันได้หน้าตาเว็บเป็นอย่างไรนะครับ มีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ระหว่างที่รอนะ เดี๋ยวผมจะไปทำการเอา config Firebase มาใช้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เข้าไปที่ Firebase เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ Console แล้วก็จะใช้ชื่อนี้แล้วกันนะครับ ผมตั้งชื่อไม่ออกเป็นชื่อนี้เลย แล้วก็กด continue ไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลือกอีเมลที่ต้องใช้นะครับ โอเคครับ ก็มาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มในส่วนของที่เป็น Authent นะครับผม แล้วก็ตัว Firestore Database ตรง Authent เนี่ยผมจะยังเนื่องจากว่าเป็นการจำลองหรือว่าเป็นการทำขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ ก็เลยคิดว่าระบบล็อกอินอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่มี ก็ขอเป็นแบบทั่วไปไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตรง Firebase Firestore Database นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการสร้างกันนะครับ เดี๋ยวเราแวะกลับมาดูหน้าเว็บของเรานะครับ ก็ตอนนี้หน้าเว็บของเราเนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะว่ารายละเอียดของเว็บ หรือว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะเราไม่ได้ระบุ ก็หลักๆก็จะเป็นหน้า Dashboard ประมาณนี้สร้างโครงการใหม่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอย่างเช่นพวกชื่อโครงการนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ชื่อลูกค้าสถานที่นะครับรวมถึงตรงนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรายการเนาะก็จะมีงานโครงสร้างนะครับงานโครงสร้างเขาก็จะมีแยกย่อยเข้าไปอีกนะครับผมก็คือเราสามารถเพิ่มรายการตรงนี้แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้นะครับใส่ราคา สุดท้ายก็จะมารวมตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมนะครับ อาจจะเป็นพวกตกแต่งภายในใช่ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะสามารถเพิ่มหมวดงานใหม่ได้ด้วยนะครับ ผมนอกจากมีตรงนี้นะครับ ก็อาจจะมีค่าตกแต่งภายในนะครับ หรือว่าพวกค่าปูสนามหญ้าอะไรงานเกษตรอะไรก็ว่าไปโอเค ตอนนี้เราดูแล้วว่าเรากดปุ่มลบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามแก้กันทีหลังแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับสรุปงบประมาณนะครับ ผมก็จะมีค่าแรงรวม แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าเหลือเผื่อขาดนะครับ 5% นะครับผมแล้วก็ค่าดำเนินการนะครับ ภาษี 7% นะครับผม ก็เพิ่มเป็น 3% 7% 15% ก็ได้ แล้วก็จะมีราคารวมสุทธิได้เว็บมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Firebase นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเซตให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับ แล้วก็เซตตัว Firebase เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอา config ไปใส่ในโค้ดกันเลย มาที่ตัวฟันเฟืองตรงนี้นะ แล้วก็เลือกที่ Project Setting นะครับผม จากนั้นเราก็มาเลือกตรง Web App เป็นเว็บเฉยๆเราก็ลงทะเบียน ก็ชื่อแอปผมก็จะใช้เป็นชื่อเดิมเลยนะ ลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พอเราถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะได้ตัว config มา copy ไว้ก่อนเนาะแล้วก็ให้ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือว่าใครจะมา copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือก config แล้วก็ copy ไปตรงนี้ โอเค แล้วทีนี้เราจะเอาตัวพวก config พวกนี้นะครับ ไปใส่ไว้ใน Web App ของเรานะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้เว้นไว้ในส่วนที่เป็นสคริปต์ให้แล้วนะฮะโอเค ก็คือในส่วนสคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาทำคอมเมนต์ไว้ให้ด้วย ก็ไปที่โค้ดนะครับ แล้วก็จากนั้นก็หาสคริปต์ หาสคริปต์ มันจะอยู่ใต้กับ HTML นะครับผม เนื่องจากว่ามันเป็น เว็บไฟล์เดียวเนาะ มันจะไม่ได้แยกไฟล์กันนะครับก็จะอยู่ในส่วนนี้copy มาแล้วนะผมก็จะวางไว้เลยโอเค ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อย เดี๋ยวเรานะฮะลองมาพอเรา refresh ปุ๊บนะครับ ก็ขึ้น error ทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแก้เบื้องต้นก่อนนะครับว่า error เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ แก้ error ในขั้นแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังคงพบ error อยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิทธิ์การเข้าถึง โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการวิเคราะห์ปัญหาให้เราเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เขาได้เขียนคำสั่งมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ เราก็ Copy ไปแล้วก็นำไปวางไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราได้วางคำสั่งไปนะครับ ก็ไม่มี error ก็เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับว่าจะทำอะไรได้บ้าง ก็จากที่เห็นนะครับข้อมูล mockup ที่เขาได้เขียนไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดเริ่มโครงการใหม่กันเลยครับเป็นโครงการอะไรดี โครงการบ้านสวยบ้านสวยงาม ชื่อลูกค้านายสมชายใจดี แล้วก็ที่อยู่ขอเป็นสระบุรีแล้วกันนะโอเคงานโครงสร้างนะครับ ก็มีรายการแรกก็ default มาเป็นคอนกรีตผสมเสร็จนะครับ ซึ่งเราจะกดกากบาทก็ได้นะครับผมจะลองใช้แค่เอาเป็นอะไรดีปูนแล้วกันนะปูนเทพื้นจำนวน 5 คันรถได้ไหม5คันรถราคา1,200นะครับ1,200อ่ะก็จะคำนวณมาตรงนี้เลยนะสมมุติว่าผมใช้แค่รายการเดียวนะ แล้วก็มันก็จะมีคำนวณตรงนี้เดี๋ยวเรากดบันทึกอยู่ครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับ ก็จะมีรายการแสดงตรงนี้จากนั้นเราก็สามารถเข้ามาดูได้รายละเอียดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในตัวของ Database กันนะครับ ว่าข้อมูลบันทึกเข้าไปจริงหรือเปล่า โอเค ก็มีข้อมูลบันทึกเข้ามาปกตินะครับก็จะเป็น collection นะครับ document แล้วก็พวก field ต่างๆนะครับผมก็จะบันทึกอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความง่ายของ Firebase นะครับ ที่เราสามารถที่จะทำเว็บแอปนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลได้ทันทีเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมคำนวณค่าใช้จ่ายก่อสร้างนะครับ